ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะทุกคนสามารถที่จะส่งพลังงานดีๆออกไปช่วยโลกอย่างง่ายๆด้วยการที่เราอ่ะทำในสิ่งที่เราชอบไม่ใช่การเอาแต่ใจตัวเองหรือทำให้ใครเดือดร้อนนะเมื่อนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขเช่นความสุขของหมอแม่ใช่ไหมแกก็จะชอบดูข่าวในทีวีดูละครในโทรศัพท์ก็นั่งกินข้าวชิวๆอะไรของแกไปจะไม่ขัดแกนี่คือความสุขของหม่อมแม่ก็คือความสุขของเรานั่นแหละส่วนหลานชายก็ตอนนี้ยังไม่หิวยังอยากนอนเล่นอยู่ส่วนเจ้าหญิงเองช่วงเย็นๆที่หม่อมแม่ดูข่าวใช่ไหมก็จะย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้วก็ทำพิธีส่งความรักให้โลกอะไรไปแล้วก็จะมานั่งกินข้าวนอกบ้านรับลมธรรมชาติแบบชิลๆไปเพราะเมื่อเราปรนเปรอตัวเองให้ตัวเองมีความสุขเราเต็มแล้วอ่ะเท่ากับเราอ่ะได้ส่งพลังงานความสุขนั้นอ่ะออกไปให้กับผู้คนรอบตัวเราสังคมชาติและโลกใบนี้เพียงเท่านี้เราก็ได้ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีต่อโลกใบนี้เพราะเราเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าหญิงเพคะ